ใจเย็นๆ แต่สิ่งที่ท่านต้องรู้ก็คือว่า ตอนนี้ประชาชนเบื่อหน่ายทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมการเมือง ตุลาการบริหารนิติบัญญัติ กำลังล้มเหลว ยิ่งนานวันประชาชนก็ยิ่งลำบาก ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้เรียกว่า failed state การเรียกร้องของประชาชนแค่ผ่านเพียงโทรศัพท์มือถือเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงของประเทศก็จะเกิดขึ้นได้ จะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบ hard power หรือการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ soft power ก็แค่นั้นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็จะมาอธิบายเรื่องของการถวายคืนพระราชอำนาจซึ่งตอนนี้มีคนสนใจมากตามโซเชียลมีเดียก็ เต็มไปด้วยข้อเรียกร้องของประชาชนที่จะต้องการถวายคืนพระอำนาจ นะครับเพราะเบื่อนักการเมืองเบื่อพรรคการเมืองและการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างสุดๆ
เนี้ยต่างกันยังไงเรื่องแบบเศรษฐกิจแพทว่ามันแย่ลงมาก
ตอนนี้เหรอมันเหมือนกับโดนปิดไปซะทั้งหมดอะเศรษฐกิจแย่มาก
ของค่อนข้างจะแพงทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อาหารการกินก็แพงมาก
ตอนนี้แย่มากเลย เพราะว่าคือพูดง่ายๆว่าระดับล่างกับระดับกลางเนี่ยมันไม่มีเม็ดเงินลงมาเลย พี่ให้ลุงตู่10 คะแนนเลย แล้วพี่ให้เศรษฐา0เลย เหตุผลไม่เข้าข้างใครแล้วก็ไม่ได้ชอบใครด้วย แต่ที่ให้ลุงตู่10 คะแนนเพราะว่าอะไรเขายังมีให้เรามากินบ้างไง นี่ไงคนที่เขาอยากแล้วเขาต้องการคือคุณต้องเอาเงินเม็ดเงินมาให้กับประชาชนบ้าง
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการถวายคืนพระราชอำนาจให้แก่พระมหากษัตริย์นะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องถวายคืนพระราชอำนาจคืนแก่ ท่าน หลังจาก 2475 นะ ที่ โจรกบฏ ปล้นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์มา และ เอามาบริหารประเทศชาติจนถึงปัจจุบันนี้ มีนักการเมืองเข้ามาโกงกินแผ่นดิน ทำให้เศรษฐกิจพังประชาชนเดือดร้อน ตั้งแต่คำว่าประชาธิปไตย ประอำนาจ คืนให้แก่ประชาชน แล้วให้นักการเมืองเข้ามาบริหารประเทศ และนักการเมืองไม่เคยบริหารเพื่อประเทศชาติและประชาชน สังเกตจากอะไรก็จากการที่นักการเมืองโกงชาติบ้านเมืองจนร่ำรวย โกงแล้วโกงอีกโกงต่อ โกงจนกระทั่งมีคดีความ นะข้าราชการติดคุกนักการเมืองหนี หนีไปกลับมาก็ไม่ติดคุก นี่หรือคือนักการเมืองเข้ามาบริหารประเทศชาติ บริหารประเทศชาติยังไงให้ประเทศล่มจม พัง ชิหายกันทั้งประเทศ ประชาชนอดอยากข้นแค้น ไปดูสิตอนนี้ประชาชนจะตายอยู่แล้ว แต่นักการเมืองรวยค่ะ เขามากอบโกยโกงกินอย่างเดียว แล้วจะมีนักการเมืองไว้ทำไม มีนักการเมืองไว้ทำไม ถ้าไม่รีบคืนถวาย พระราชอำนาจให้แก่พระมหากษัตริย์ ต่อไปลูกหลานจะมีแผ่นดินอยู่ไหม เพราะตอนนี้กำลังจะทำกฎหมายขายชาติค่ะ ให้ต่างชาติ เข้ามายึดครองผืนแผ่นดินไทยโดยไม่ต้องรบไม่ต้องทำสงคราม เพราะฉะนั้น เราอดทนมามากพอแล้วกับนักการเมืองชั่วเลวทรามต่ำช้าพวกนี้นะคะ นักการเมืองดีไม่ต้องเดือดร้อน นักการเมืองชั่วยกมือขึ้น เราด่านักการเมืองชั่วค่ะ เพราะเราไม่อยากมีนักการเมืองชั่ว ที่จะทำให้ลูกหลานเรายากลำบากนะคะ ถึงเวลาหรือยังนะ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะคะ แชร์ไปให้ถึงทหารนะคะ ทหารคุณต้องรับผิดชอบนะ คุณปล้นพระราชอำนาจของพระองค์มา คุณก็จะต้องถวายคืนแก่พระองค์เดี๋ยวนี้ ประชาชนจะไม่ทนนักการเมืองชั่ว เข้ามาขายชาติขายแผ่นดินนะคะ ช่วยกันแชร์นะคะ ให้ถึงทหาร
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านครับ เข้าเรื่องครับ ตอนนี้ก็มีหนังอยู่เรื่องนะครับในชื่อเรื่องอะไรไม่รู้ ที่คุณธรกับคุณพิเขาสร้างเนี่ย เป็นหนังเกี่ยวกับการเมืองอะไรแบบนี้นะ ระบบต่างๆการเมืองก็คือการปูทางไว้ก่อนเนี่ยให้เราเนี่ย จะได้รับการ ปลูกฝังการดูว่า เราควรจะพาประเทศไทยไปแบบไหน ทำไมถึงหลายคนพยายามที่จะเข้ามาเป็นผู้บริหารพยายามจะพามาเป็นขุมเป็นกำลังเพื่อเปลี่ยนจากชุดเก่าให้เป็นชุดใหม่ทั้งกลุ่ม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าโจรเนี่ยเวลามันจะปล้นเนี่ยมันจะร่วมมือกัน พอปล้นสำเร็จมันก็หักหลังกัน <coughs> ขณะที่ผมพูดเนี่ยนะ ผมมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน พูดอย่างกับจะแบ่งมรดกอย่างกับทำพินัยกรรมครับ ผมจะทำพินัยกรรมทางความคิดนะครับ คือ <coughs> วันนี้ ท่านต้องยอมรับนะครับว่าผู้ที่พยายามจะเข้ามาให้ได้จะสู้ให้ได้เนี่ย ลำพังส่วนตัวมันไม่พอหรอกมันต้องมีทุนหนุนหลัง แล้วก็การที่ว่ายึดระบบการเมืองประเทศไทยได้เนี่ยมันก็เหมือนกับยึดคลังสมบัติ ทุกวันนี้คลังสมบัติของเราเนี่ยก็ถูก ใช้แบบผิดๆพอเอาไปใช้ผิดๆไม่ได้เกิดประโยชน์กับสังคมเขาก็เรียกว่าเหมือนกับถูกปล้นนั่นแหละ แล้ว นักการเมืองก็ไม่เคยได้ยินเสียงประชาชนแบบที่ผ่านมา มันมีทางเดียวนะครับ ที่จะให้ประเทศเนี้ย เจริญขึ้น <laughs> ดีขึ้นมีทางเดียว วันนี้ผมคิดแล้วมีทางเดียว ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าใครมาก็เหมือนเดิมหมดแหละ เหมือนเดิมหมด แล้วก็ลองดูนะว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหม ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะคุณไม่ต้องไปหาหรอก ไอ้ความหลังเก่าไอ้ความหลังใหม่อะไรคุณไม่ต้องไปหาหรอก มีทางเดียวคือ ประชาชนทุกท่านเลยนะ ต้องเซ็น ขอ พระราชทาน คืนอำนาจทางการเมือง ให้กับ พระเจ้าอยู่หัว ให้พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านทรงแต่งตั้ง รัฐบาล โปรดเกล้า จากพระองค์ทั้งหมด รับรองเจริญแน่เลย เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพระดำรัสของพระองค์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลย ขนาดผมไปทานอาหารเนี่ยที่ไหนที่ว่าดีแล้วอร่อยแล้วเนี่ยนะพอลงครัวพระราชทานเนี่ย สุดยอด เพราะอะไรอ่ะบ้านของเราเนี่ย เราสร้างเราดูแลยังไงก็แล้วแต่แต่ลูกเรามันเกิดมามันมีแล้วมันไม่ค่อยจะได้รักษาหรอก มันดูแต่ว่าอะไรจะขายได้หรือว่าตอนนี้ได้ราคาไหมแบบนี้ ก็เหมือนแผ่นดินเนี่ยแต่เดิมเลยเนี่ยเป็นพระองค์ท่าน ชาวบ้านพวกเราในนามของประชาชนชาวไทยในสมัยก่อนเนี่ยเปรียบดุจดังลูก ของพระองค์ท่านพระองค์ท่านรักดูแล และพระองค์ท่านก็ดูแลแผ่นดินของพระองค์อย่างดี จนเข้ามาในระบบประชาธิปไตยพอเป็นประชาธิปไตยปุ๊บอ่ะพระองค์คืนอำนาจให้เอาไปปกครองกันเองเอาไปทำกันเอง แล้วเป็นไงครับ เละครับเละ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  เละแล้วก็ชิบหายชิบหายครับ จบสูงจบนอกมีกิจการส่วนตัวดีๆทั้งนั้นเลย แต่บริหารประเทศทำไม่ได้ <laughs> มันมีเงื่อนงำมันทำไม่ได้มีเงื่อนงำ ดังนั้นน่ะมีทางเดียวนะท่านไม่ต้องไปหวังรัฐบาลชุดไหนเลยแล้วก็ไม่ต้องไปหวังรัฐบาลผมบอกได้แล้วประเทศเนี่ย ไม่เหมาะที่จะมีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้ว ประเทศนี้ถ้าจะอยู่รอดได้ต้องมีรัฐบาลพระราชทานเท่านั้น ผมพูดแบบนี้เลยนะต้องมีรัฐบาลพระราชทานเท่านั้น ถ้าเกิดยังอยากให้ประเทศไทยไม่ชิบหายไปกว่านี้นะ ไล่พวกเด็กๆที่พยายามจะกลับมาต่อสู้กลับมาต่ออะไรเนี่ยนะ โบราณบอกว่าผู้ใหญ่อะอาบน้ำร้อนมาก่อนเห็นมาก่อนนะ อย่างเองอะพวกเองนั่นน่ะนะ เอง อย่าพยายามให้ประชาชนหรือว่าเด็กที่อายุน้อยๆต้องแย่ไปกว่านี้เลยนะ เพราะพระเจ้ารู้อยู่แก่ใจว่าเองคิดอะไรยังไงอย่างนี้นะผมก็ฝากไว้แค่นี้แหละ ประเทศนี้นะถ้าไม่ได้รัฐบาลพระราชทานนะ ฝันไม่ได้เลยมีแต่ชิบหายก็ชิบหายสวัสดีครับ
การเรียกร้องของประชาชนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทำแบนเนอร์โพสต์ในโซเชียลมีเดีย Facebook Twitter หรือ X นะครับแล้วก็ใน TikTok นะฮะแล้วก็ในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆอย่างเทรนเนี่ยก็ทำกันทั่ว IG ก็ทำกันแบบดาดดื่น นะครับ บางคนก็ออกมาพูดเองนะฮะแล้วก็เรียกร้องให้มีการถวายคืนพระราชอำนาจบางคนก็มีน้อยมากนะมีคนก็บอก โหนเจ้า นะฮะ พระมหากษัตริย์ ไม่มี หน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองพระมหากษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะฮะแล้วก็วาทกรรมอื่นๆอีกมากมายฮะที่เกิดขึ้นในตอนนี้อย่าดึงฟ้ามาต่ำเป็นต้น แต่ความจริงมันเป็นยังไง เราอธิบายหุ้นส่วนก่อนเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ดึงฟ้ามาต่ำ พระมหากษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง โหนเจ้า สามวาทกรรมนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมา โดยกลุ่มไหนทราบไหมฮะ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะครับ เขาเรียกวาทกรรมเชิงต่อต้านหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าบูลลี่ นะครับยังมีวาทกรรมบูลลี่อีกนะเช่นฝ่ายซ้าย ฝ่ายขวา อนุรักษ์นิยม หัวเก่าหัวใหม่ ไพร่ อำมาตย์ คนชั้นสูงคนชั้นล่าง วาทกรรมเหล่านี้เป็นวาทกรรมเชิงต่อต้าน เอาละ แล้วพระมหากษัตริย์ของไทยเป็นยังไง คือการปกครองในรูปแบบราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ย ตามหลักรัฐศาสตร์เขาเรียกว่าราชาธิปไตย คือมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ย การปกครองรูปแบบนี้เนี่ย นะฮะพระมหากษัตริย์มีหน้าที่อะไร นะปกครองบ้าน ปกครองเมือง ทำการบ้าน ทำการเมืองนั่นต้องเข้าใจนะ ไอ้ทำการบ้านทำการเมืองมันเป็นยังไง นะ สังเกตไหมฮะ ตุลาการ บริหาร นิติบัญญัติ องค์กรอิสระ ทั้งแต่งตั้งและปลด เป็นหน้าที่ของพระมหากษัตริย์หรือเราเรียก ภาษาตามกฎหมายว่าพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ตุลาการ บริหาร นิติบัญญัติเอาแค่นี้เอาสองอัน บริหารนิติบัญญัติคือการเมืองไหมฮะ การเมืองใช่ไหม พระมหากษัตริย์มีที่แต่งตั้ง และมีที่ปลด นะไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีสส สว นะและที่สำคัญคือข้าราชการด้วยที่บอกนี่จะทูลเกล้าบิ๊กโจ๊กจะพ้นไม่พ้นเนี่ย เป็นพระราชอำนาจคือเป็นหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์จึงยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองมาโดยตลอด92ปีฮะ ไม่ใช่เพิ่งว่าเอ้ยพระมหากษัตริย์จะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไหมพระมหากษัตริย์ต้องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเพราะเรื่องของการบ้านและการเมืองเป็นหน้าที่ของ พระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญ นะฮะ เรื่องการถวายคืนพระราชอำนาจเนี่ย ก็คือเอาอำนาจไปให้พระมหากษัตริย์ให้พระมหากษัตริย์ทรงใช้พระอำนาจตามอะไรทราบไหมฮะตามรัฐธรรมนูญ นะฮะนี่เข้าใจหลักก่อนนะ ถามว่าหลักแบบนี้มันเคยมีประเทศอื่นไหม ทั่วโลกเหมือนกันฮะ ทั่วโลกเหมือนกันคือ ประมุขของรัฐ เป็นผู้ดำเนินการใช้อำนาจแทนปวงชน นะประมุขของรัฐเช่น สหรัฐอเมริกา มีหน้าที่แต่งตั้งศาล ตุลาการ นะฮะและใครกระทำความผิดเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการในการทำคอมมิวนิสต์ก็เหมือนกัน ราชาก็เหมือนกัน ราชาธิปไตยนะฮะอย่างเช่นอังกฤษก็เหมือนกัน คือการปกครองของไทยเนี่ยเป็นการปกครองรูปแบบไหน การปกครองของไทยไม่เหมือนการปกครองที่ไหนในโลก และการปกครองแต่ละประเทศของโลกก็ไม่เหมือนที่ไหนเหมือนกันเลยแม้แต่ประเทศเดียว ไทยก็ไม่เหมือนอังกฤษไทยก็ไม่เหมือนสหรัฐอเมริกาไทยก็ไม่เหมือนจีนไทยก็ไม่เหมือนเกาหลีเหนือและไทยก็ไม่เหมือนเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็ไม่เหมือนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ไม่เหมือนไทย เกาหลีเหนือก็ไม่เหมือนไทย เกาหลีเหนือเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกัน จีนเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่เหมือนกันอีกเหมือนกัน เพราะ หลักการปกครองทั่วโลกเนี่ย เขาจะยึดพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาเป็นสำคัญนะฮะ ประเด็นคือ การปกครองของเราเราเอามาจากไหนบ้าง ตุลาการบริหารนิติบัญญัติเราเอามาจากอังกฤษฮะ สังเกตไหมฮะ ตำรวจเรามาจากไหนเรามาจากอังกฤษฮะ เรื่องของ พระมหากษัตริย์เรามาจากไหนเรามาจากอินเดียฮะ องค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเริ่มต้นเอามาใช้เนี่ยเรามาจากไหนเราเอามาจากเยอรมันฮะ นะมันคนละอย่างนะ วุฒิสภาเรามาจากไหนเรามาจากสภาสูงของอังกฤษฮะ ซึ่งเป็นสภาพระและสภาขุนนางที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ถามหลักการปกครองของไทย เรามาจากไหนโดยส่วนใหญ่ส่วนมากเป็นของอังกฤษ นะฮะอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินเอามาจากที่ไหนนอร์เวย์ <laughs> เห็นไหม เราเลือกมาหมดกฎหมายไทยเอามาจากไหนเอามาจากอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสมีทั้ง civil law common law นะลายลักษณ์อักษรและประเพณีเอามารวมกันเป็นของไทย เห็นไหม คือพูดง่ายๆภาษาเหนือเนี่ยการปกครองของไทยเป็นการปกครองเขาเรียกแกงโฮะ แกงโฮะมันมีอาหารหลายๆอย่างมารวมกัน <laughs> อยู่ที่เดียวกันก็เรียกแกงโฮะ นะครับ ถามว่า พระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหม ในประเทศอังกฤษนะ ทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนนายกรัฐมนตรีต้องมีหน้าที่ไปรายงานการบริหารบ้านเมืองให้พระมหากษัตริย์ เพราะเป็นรัฐบาลของพระมหากษัตริย์นะ เห็นไหม เราต้องจับหลักให้ได้นะ เอาละเรื่องของการถวายคืนพระราชอำนาจ วาทกรรมเชิงต่อต้านโหรเจ้า พระมหากษัตริย์ ต้องไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง ดึงฟ้ามาต่ำ วาทกรรมเหล่านี้ เป็นวาทกรรมเชิงต่อต้านของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งใช้ในปี 2500 ตราบจนถึงปัจจุบัน การถวายคืนพระอำนาจทุกครั้งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นประชาชนเบื่อหน่ายนักการเมืองเบื่อหน่ายพรรคการเมืองที่มีปัญหาอยู่เรื่องเดียว ทุจริต คอร์รัปชัน ปี 2549 พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็เรียกร้องการถวายคืนพระราชอำนาจ ไม่ยอมกันต่อต้านการถวายคืนอำนาจในฝั่งเสื้อแดงสุดท้ายทำไงจบลงด้วยการยึดอำนาจ 19 กันยายน 2549 ปี 2556 ข้ามปี 2557 กลุ่มที่เรียกว่ากปปส.ก็เรียกร้องการถวายคืนพระราชอำนาจ สุดท้ายจบที่ไหนทราบไหมฮะ ยึดอำนาจ 22 พฤษภาคม 2557 16:30 น.พบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคล เห็นไหม สุดท้ายก็จบด้วยวิธีนี้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่คนต้องการให้มีการ ยึดอำนาจไหมไม่ต้องการให้มีการยึดอำนาจ เอาละคำถามต่อไปคือเอ้าแล้วจะถวายคืนพระราชอำนาจอย่างไร นะครับการเรียกร้องคือการถวายคืนพระอำนาจเนี่ย ไม่ยากนะ บางคนบอกว่าต้องถวายด้วยการไปที่สำนักพระราชวัง ไปล่ารายชื่อไปทำโพไม่ต้องนะสมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันนะเมื่อก่อนก็มีการล่ารายชื่อไปล่ารายชื่อไปที่พระบรมมหาราชวัง ไม่ได้ผล ยุคปัจจุบันท่านใช้อะไรทราบไหมฮะใช้โทรศัพท์มือถือตัวเดียวฮะ ทำคลิปวิดีโอ โพสต์ข้อความออกมาพูด เรียกร้องให้มีการถวายคืนพระราชอำนาจ นะครับใครเห็นด้วยก็ไปคอมเมนต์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  แค่นั้นแหละ ส่วนการจะถวายคืนพระราชอำนาจอย่างไรวิธีไหนใจเย็นๆ แต่สิ่งที่ท่านต้องรู้ก็คือว่า ตอนนี้ประชาชนเบื่อหน่ายทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมการเมืองตุลาการบริหารนิติบัญญัติ กำลังล้มเหลว ยิ่งนานวันประชาชนก็ยิ่งลำบาก ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้เรียกว่า failed state การเรียกร้องของประชาชนแค่ผ่านเพียงโทรศัพท์มือถือเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงของประเทศก็จะเกิดขึ้นได้ จะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบ hard power หรือการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ soft power ก็แค่นั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน